และแล้วก็กลับมาช่วงนี้เลยกับช่วง New Star วันนี้ต้องขอต้อนรับจากเวทีนี้เลย Kid Star Thailand สวัสดีทุกท่านเลยครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวยงาม
สวัสดีค่ะ
โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมด้วย โอ้โห สวยมากๆเลย แต่ละคนเนาะ วันนี้เรามาเริ่มต้นที่การแนะนำตัวก่อนเลยว่าแนะนำตัวของเวทีเด็กนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ เริ่มต้นที่คนแรกก่อนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ยาดาสุขสบายนะคะ หรือว่าชื่อเล่นชื่อยาดาค่ะ Winner Kid Star Thailand
นี่ส่งไมค์ด้านนู้นเลยจ้ะคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงณัฐพรพฤกษาเกษมสุข ชื่อเล่นชื่อน้องเพ่ยเพ่ยรองอันดับหนึ่งรุ่น Kids Star Thailand ค่ะ
อ่ารองอันดับหนึ่งนั่นเอง คนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณฐากูล พรหมพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออลิสค่ะ รองอันดับสองค่ะ
อ่าคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงคณพร รอดพันธ์ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวา รองอันดับสามค่ะ
ป๊าดคนสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมชนกทรัพย์อินค่ะ รองอันดับสี่ค่ะ
รองอันดับสี่และสวัสดีเอาอย่าดูว่าจะเล่นดูว่าจะเล่น จะส่งให้เล่นอ่ะอยากถามนิดนึงอ่ะคนมาอยู่ตรงนี้นอนดูก่อนอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ยอยู่โรงเรียนอะไรเอ่ย
อยู่โรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครค่ะ
อันนี้อยู่ชั้นอะไรล่ะครับ
อ่า ปวชหนึ่งค่ะ
ปวชหนึ่งแล้ว อยู่สมุทรสาครแล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพหรืออยู่สมุทรสาคร
ค่ะ สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครอ่ะแล้วหนูเนี่ยอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษาค่ะ
อ่าหนูล่ะคะ
อยู่โรงเรียนจินดาภรณ์ค่ะ
ชั้นอะไรเอ่ย
ชั้นป ห้าค่ะ
ป ฮะปห้าพระเจ้าจอตัวตัวสูงมากตกใจ
ใช่ค่ะ
อยู่โรงเรียนปาณีนวบุตรค่ะ ชั้นป หกค่ะ
ปหกไม่ต่างกันอยู่บ้านมีเปียอยู่อยู่อนว่าบ้านมีมงเอออ่ะ
โรงเรียนสามชัยค่ะ ป หกค่ะ
ปหกเหมือนกันเลยอ่ะโอ้แต่ละคน
ฮะ อะไรปห้านี่ปหกนี่จิ๋วจิ๋วแจ๋ว
ปป หกอ่ะ เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวตามมาบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยดีกรีไม่ธรรมดาเริ่มต้นที่ The Winner ก่อนเลยแล้วกันอยู่โรงเรียนทำอะไรบ้าง
อ๋อโหเยอะมากคือ
เช่นกวาดบ้านถูห้อง
มีใช
ยังไง่ครับ
คือหนูเป็นเด็กกิจกรรมค่ะ
อ่า
เป็นคณะกรรมการ To be number one ค่ะ
อ๋อมีดีกรีมาได้เองคือตอนแรกหนูอ่ยู่ในใน
ใช
To Be Number One มาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรบ้างเลยในโครงการนี้
ทำกิจกรรมนี้ก็คือไปแข่งเต้นค่ะแล้วก็แบบมันจะมีของหม่อมหญิงใช่ไหมคะก็คือไปแข่งเต้นไปแข่งอะไรของของที่เขาแบบว่าจัดมาให้ค่ะ
อ่า ค่ะ จัดมาให้ก็แปลว่าแปลว่าต้องร้องเล่นเต้นได้หมดเลยถูกไหม
ใช่ ได้หมดค่ะ
อ๋อทุนกระหม่อมเขาว่าไงบ้างเห็นหนูแล้วแบบในความสวยของหนู
ก็ต้องก็ต้อง
ก็ก็ก็ต้องนิดนึง
อ่ะกันนิดนึงใช
นิดนึง ก็คืออยู่อยู่ตรงนี้มาแล้วก็แล้วมาประกวดเวทีนี้ได้ยังไง
่ ก็ชอบค่ะก็คือเป็นความฝันของยาดาด้วย
อยากเป็นนางงามยาดาอยากเป็นนางงาม
ใช่อยากเป็นนางงามมาก
ยาดาบอกตามตรงเลยบอกคุณผู้ชมไปตรงๆเลยว่าดูดคว้ามากี่โมงละอย่าบอกนะใช่ไหม
เยอะ
เหมือนหนูเลยเหรอ
เหมือนหนูเลยอ่ะโมงยี่สิบแปด
แรงมากของหนูได้ไปกี่โมงแล้วลูก
เพิ่งได้มาสองโมงเองค่ะนี่คือโมงที่สองของยาดา
ยังละอ่อนอยู่บอกเลยว่าไม่เท่าพวกเราหรอ่ก
ใช
อ่า
เดี๋ยวเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยเดี๋ยวพอครบสิบแปดปุ๊บหนูจะเซียนเลย สองมงนะมงแรกคือมงอะไรเอ่ย
มงของสมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการและอนาคต
ใช่
passion คือยังไงมองมองเห็นอนาคตเป็นยังไงเป็นนางงามระดับไหนเอ่ยโอ้โหมองสูงขนาดนี้เหรอระดับโลกอยู่นะ
ใช่
ยังไงเอ่ยอยากอยากไปเวทีไหนครับ Miss World Miss Universe Miss อะไร
มิสแกนค่ะ
Miss Grand นี่เป็น Miss Grand เลย
เออ
ใช
ถ้าจะลงจังหวัดขอสปอนเซอร์ก่อนเลยอยากลงจังหวัดอะไรเอ่ย
่ อยากจะเป็นสมุทรสาครเนี่ยแหละค่ะมิสแกรนด์สมุทรสาครเพราะว่า
เออ บ้านเกิดเนาะ
บ้านเกิดตัวเอง
อ่า
เออ่
ใช่พี
ถ้าพูดจังหวัดนี้แล้วก็สมุทรสาครมีอะไรเด่นพูดมา
อาหารทะเลสดมาก
ปาร์ต อะไรที่บอกว่าสดมาก
โหปลา
หอยไหมหอย
หอยก็สด
เออเคยกินหอยทุกที่กินหอยประมาณกี่กิโลมากสุด
สามค่ะ
ปาร์ตนี่หนูกินหรือยัดลูก
อ่า
คนเดียวนะคะนี่คือคนเดียว
คนบ้านเห็นไหมย้ำเห็นไหมย้ำด้วย
อยากด้วย
คนเดียว
หนูล่ะกินหอยหรือกินอะไรลูก
ปกติอะเหรอแล้วก็กิน ข้าวหน้าเนื้อใจเสือ
อ่าเริ่มแล้วหนึ่งมันเริ่มแล้วหนึ่งเดี๋ยวเจอกันขออนุญาตขยับไปไปด้านหลังเดี๋ยวมาพอสัมภาษณ์คนนี้หน่อยอ่ะมารองอันดับหนึ่งกันบ้างรองอันดับหนึ่งเขาบอกว่ามีรองอันดับหนึ่งอ่ะมีดีกรีในเรื่องของอยู่โรงเรียนทำอะไรบ้างเอ่ย
อยู่โรงเรียนก็รำไทยบ้างค่ะแล้วก็เป็นเด็กกิจกรรมด้วยค่ะ
ลำไทยบ้างลำไทยบ้างคือลำยังไงลำลำไทยบ้างลำยังไงเนี่ยลำยังไงอยากอยากเห็นอยากเห็นอ่ะขออนุญาตให้เพื่อนถือไมค์ขออนุญาตให้เพื่อนถือไมค์แต่เราอุ้ยพี่พี่ตัวอย่างนั้นเลยอยากนี่อุ้ยสวยนะตั้งวง
เรียกว่า เออ
แล้วไปตอนท่าต่อไปท่าต่อไปท่าต่อไปทำไงก็ได้แค่นี้แหละครับลำไปแล้วก็ถูกแล้วลำไทยอ่ะอันคนต่อไปทำอะไรบ้างที่โรงเรียน
รำค่ะแล้วก็เต้นอยู่โรงเรียน
เต้นด้วย อย่าบอกนะเพลงลำไยเฉย <laughs> ไม่ขนาดนั้นเลยเนาะเต้นนี่คือเต้นแนว cover หรืออะไรเอ่ย
เต้นเล่นๆอยู่ในห้องเฉย
อยู่ในห้องอุ้ย
เออแสดงว่างี้ต้องไปดู
แหม
TikTok แล้วแหละ
แปลว่าเออต้องไปดู TikTok พวกนี้ทำตัวเรียบร้อยอยู่หน้ากล้องอ่ะพออยู่สื่อโซเชียลเต้นแบบเต็มที่เลยอ่ะแล้วน้องล่ะครับทำอะไรเอ่ย
เออ เออ เออ
เต้นแล้วก็เล่นกีฬาค่ะ
เล่นกีฬาอย่าบอกนะว่ากีฬาอะไรเอ่ย
หนูวิ่งค่ะ
วิ่งใครวิ่งหนีใคร
อืม
วิ่งวิ่งผลัดค่ะ
วิ่งผลัดด้วยเออวิ่งผลัดวันประกันพรุ่ง
ค่ะ
เคยได้เหรียญไหมเป็นนักกีฬามืออาชีพอย่าบอกนะว่าหนูเป็นกีฬาระดับทีมชาติอยากเป็นระดับนั้นไหม
เคยค่ะ ไม่ค่ะ อยาก
อยากเหมือนกันเหรอชอบวิ่งแล้วชอบอะไรอีก
ชอบเต้นค่ะ
อ๋อชอบเต้นแล้วชอบวิ่งอ่ะคนต่อไปล่ะครับชอบทำอะไรบ้างเอ่ยอยู่โรงเรียน
เต้นค่ะ
เต้นอย่างเดียวเลยส่วนใหญ่เต้นนี่คือคอนเทนต์ที่เสิร์ฟในโซเชียลมีเดียเต้นอะไร
เต้น เต้น TikTok
เต้นไม่เต้น TikTok เต้น cover หรือเต้นอะไรเต้นเต้นตามเพลง TikTok ที่เป็นไวรัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อยากให้แบบแต่ละคนแบบมีดีกรีขนาดนี้เราอยากให้ลองเนาะคนสวยต้องทำอะไรต้องโกโก้อาจารย์ชอบ
ใช่ไหม
เต้น TikTok ใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอ่อมกลึไหมอ่อมกลึเต้นไหมไหมอ่อมกลึ
ค่ะ เป็นค่ะ
เป็นค่ะเดี๋ยวยาดาร้อง
โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ไป
ยาดาร้องเต้นเอามาเอามาเอามามานี่เอามามานี่อ่ะเอาคนเดียวนะยาดา
เอาเอาโยกท่อนบนพอโยกท่อนบนพอ
อายุด้านบนอ่ะพร้อมนะห้าสี่สามไป
องกรึ
แล้วไงต่อ
องกรึ
ซ้อมมาแค่นี้ซ้อมมาแค่นี้
เหมือน เหมือนแกล้งน้องเลยอะ
อ่ะอ่ะเรามาพูดถึงเวทีกันบ้างคิดว่าเวทีนี้ทำไมถึงได้มงมาเพราะอะไร
ได้มงมาเพราะว่า
อย่าบอกว่าสวย ก็ก็ไม่ติดครับพี่
ก็ไม่ติดค่ะก็ก็เป็นคนสวยจริง
เออสวยจริงอะไรจริงอ่ะนอกจากความสวยแล้วมีอะไรเอ่ย
ก็คือ คำกรรมกรรมการชมหนูว่าจิกกล้องเก่ง
หูหนูก็ดีเหมือนกันเนาะ
จิกตากรรมการทุกคน
จิกตากรรมการแล้วบอกบอกกรรมการว่าอะไรส่งคะแนนตรงนี้ส่ง
เออ
ส่งคะแนนอยู่นี่ส่งไม่ส่งอะไรอย่างนี้
อย่างนั้นเลยวันนั้นอ่ะที่ที่ได้ตำแหน่งมาเนี่ย
ใช่
ที่ตำแหน่งที่หนึ่งมาเนี่ยกี่คน ที่ได้ประกวดทั้งหมดกี่คน สี่ร้อยเลยเหรอเกินไปเท่าไหร่
เกิน
เกินเกินสี่ร้อย
<laughs> ไม่ใช่ อันนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันใช่ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบ ตอนอันนี้ตัวประกวดนี่คือคัดเลือกจากรูปหรือว่าลงประกวดจริงเดินจริง
เดินจริงค่ะเดินใช่
เดินจริงคัดจริงเลยประกวดที่ไหนเอ่ย ประกวดที่ไหนมา
ประกวด อืม
จังหวัดกรุงเทพปะ ที่ห้างปะหรือว่าอะไร
เยอะเยอะเยอะอยู่
อ๋อแปลว่าประกวดระดับภาคเหรอจนมาถึงไทยแลนด์อ๋อเข้าใจแล้วแปลว่าที่หนึ่งมานี่กว่าจะหนูจะได้มานี่มันสุดยอดเหมือนกันเนาะเอออ่ะแล้วก็อ่ะแล้วตอนนี้อันนี้อ่ะอ่ะไม่ไม่อ่ะถามนิดนึงคุณแม่เป็นคน
ใช่
เอาไว้ด้านหลังก็ได้ค่ะคืนนีุ้
ดันหรือว่าค ณแม่เป็นคนดันหรือว่าตั้งใจมาประกวดเองตอนสมัครครั้งแรก
คุณแม่เป็นคนดันค่ะ
คุณแม่ไหม
อืม
คุณแม่ดัน
บอกแล้วเวทีแบบนี้ต้องแม่ดัน
คุณแม่บังคับหรือว่าหนูหนูก็ชอบเหมือนกัน
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมพอแม่หยิกอยู่เมื่อกี้เดี๋ยวออกมาพูดดีโดน <laughs> อ่ะคนต่อไปอันนี้ยังไงคุณแม่บังคับใช่ไหมหรือคุณพ่อดัน
เอออยากมาเอง
อ่
เอ
ค่ะ
อเจอฉันเจอเด็กกล้าแล้วเออ
าเริ่มแล้วหนึ่งเธอตอบแบบนี้ฉันตอบขิงกว่าฉันอยากมาเองจ้ะอยากมาเองแล้วก็คือมาจากจังหวัดอะไรนะหนูกรุงเทพไหม
เออ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลย
อืม
มาครั้งแรกแล้วเห็นคู่ต่อสู้รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกกลัวๆนิดหน่อยค่ะตอนแรก
เออทำเป็นกลัวไว้ก่อนตอนแรกอ่ะคือก่อนลงทะเบียนทำเป็นกลัวแต่พอขึ้นเวทีฉันก็ลูกพญานาคหมื่นฟาดบนเวทีเออเอาสับขาหลอกสับขาหลอกใช่ไหมสับขาหลอกเออ
เออสับเอสเลยเออ เออ
อ่ะมาคนต่อไป คิดไว้ไหมว่าตัวเองจะได้มงในเวทีนี้
ไม่ค่ะ
เพราะว่า
อืมหนูเพิ่งผ่านไม่กี่เวทีเองค่ะหนูไม่ค่อยมีประสบการณ์
อ๋อไม่ได้งานเดินสายถึงว่าเธอเนี่ยเดินสายไฟบ่อยเหลือเกินเดินสายไฟเกินไปฉันบอกให้เธอมาลงเวทีขาอ่อนบ้าง
ไม่ฉันก็เดินสายเธอนี่แหละไม่มีสายใครหรอก
<laughs> จริงอันนี้จริงสายเธอสายเพราะเธออ่ะแล้วหนูล่ะหน้าใหม่ไหมในวงการหรือว่าเดินสายประกวดมาเยอะแล้ว
ก็หน้าใหม่ค่ะ
หน้าใหม่หน้าทำมาใหม่ไม่ใช่อ๋อหน้าใหม่หน้าใหม่หน้าใหม่ประกวดครั้งแรกได้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้หนูประกวดกี่ครั้งถึงได้
เก้าค่ะ
เอา
เก้าอันนี้ครั้งแรกครั้งแรกเหรอ
ค่ะ
สุดนะเก้าไม่จะบอกว่าเขามีความพยายามมากนะเก้าครั้งแต่ยังคงฉันยังคงอยู่ใช้แฮชแท็กนี้ได้เอาแฮชแท็กนี้ไปใช้แล้วฉันก็ได้ในเวทีที่เก้ารู้สึกอย่างไรบ้าง
เออ
ดีใจค่ะ
ไม่ใช่หนูแม่ที่บ้าน แม่บอกไงบ้างครั้งแรกที่บอกว่าหนูได้แล้วแม่ร้องไห้เลยไหม
แม่ก็กินยาไปทีอ่ะ
เออ
ลูกฉันลูกฉัน
แต่คุณแม่ไปกับคุณแม่ด้วยตอนประกวด
ไปค่ะ
แล้วคุณแม่บอกว่าไง
ดีใจ
ดีใจแล้วคุณแม่ให้อะไรหนูลูกลูกอมรถยนต์หรืออะไร <laughs> ได้อะไรไหมได้อะไรไหม
เติมเกมให้
นั่นไง
นะ เด็กสมัยนี้เนาะ
เติมเกมเดี๋ยวสมัยนี้ต้องเติมเกมเติมไหมล่ะเติมแก๊สไหมเติมเกมว่าเติมแก๊สด้วยไหม
จะเกมอย่างเดียว
เติมไม่ใช่
ไม่ใช่เติมแก๊สอ๋อนึกว่าเติมแก๊สใน TikTok ด้วยอ๋อก็คือได้รางวัลที่หนึ่งเลยแล้วก็เพื่อนที่โรงเรียนทักว่าไงบ้าง
แกสวยมาก
นะ เพื่อนก็อวยเก่งอ่ะหนูก็สวยจริง
เออเออเออ
เพื่อน <laughs> ก็รับบทนางอวยเก่งเออแกสวยมากแล้วที่โรงเรียนคุณครูว่าไงคุณครูว่าไง
หนูเก่งมากเลย
เออทำไมแปลว่าหนูประกวดเสร็จปุ๊บหนูประกาศทั้งโรงเรียนเลยเหรอ <laughs> ประกาศแล้วสาธแต่ทุกคนรู้หมดเลยว่าไปประกวดมาโอ้ยินดีด้วยนะรองอันดับสี่
ไม่แต่เขาเก่งนะเขาเป็นสาวตัวเล็กคือตอนแรกเราก็นึกว่าเป็นคนรุ่นไม่จ้าเล็กพริกขี้หนู
อืม เออ แปลว่า size mini
จริงๆจริงๆนี่เหมือนกับอายุมากกว่าคนที่ได้รองอันดับสองไง
เออ อ่า ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพเดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าเป็นยังไงบ้างเขาแต่งตัวกันเป็นยังไงบ้างอ่ะไปดูภาพกันเลยจ้า
เออแต่ตัวเล็ก เออ
แต่ละคนเนี่ยนะโอ้โห
อ่ะจัดเต็มเห็นไหม
นี่ก็วันจริงเนาะ
ไม่ต้องย่อเลยจ้ะ
นี่คือไล่ลำดับเลยเนาะ
เห็นเห็นคนข้างๆคุณคุณไหมชุดชมพูอ่ะ
อุ๊ยชุดชมพู ป๊าดเอออ่ะ
<laughs> วันนั้นแอบหนีไปเป็นกรรมการอยู่
สวยตุ้มอยู่นะสวยตุ้มอยู่นะ อ๋อนี่ประกวดที่แจ๊สอะไรนั้นปะแจ๊สที่เป็นพาซ่าปะแจ๊สอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ใช่
สมุทรปราการ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือหนูเหรอ
ใช่หนูเอง
อ่า หนูแต่งหน้าเปลี่ยนมาก
เออ
อันนี้ใครเอ่ยหนูเหมือนเดิมอ๋อหนูนะอ่ะยกมือได้เลย
อ่าอ่ะอันนี้คนนู้นปะ
อ๋อ อันนี้
ชุดทอง
เขาแต่งโอ้เขาแต่งเขาจัดเต็มไฟเฟยเวทีอลังการอันนี้ใครเอ่ย
อ๋อ
หนูโอ้โห
อ๋อ
ชุดหนูเนาะเออผ้าห่มผ้าม่านนางบุตรเลยเนาะ
อันนี้คนไหนเนี่ย
<laughs> ชุดใหญ่อันนี้ใครเอ่ยหนูใช่ไหมเออหนูเอออันนี้ดูเพียวดูเป็นโมเดลดูเป็นโมเดล
อ๋อ
เห็นไหมดูเรียบร้อยแต่พอเวลาขึ้นเวทีก็คือฟาดจุกเลยอ่ะบอกเลยว่าวันนี้บอกเลยว่ามาร่วมรายการเนี่ย
เอ อสวยทุกคนสวยทุกคน
น้องๆบางคนอยากจะเห็นพวกหนูเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเข้าสู่วงการบันเทิงบ้างอยากจะประกวดนางงามบ้าง วิธีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างอ่ะเริ่มเลย
สร้างแรงบันดาลใจ
วิธีการเตรียมตัวแรงบันดาลใจคือ
อืม
ความฝัน
ยังไงอ่ะต้องมีความฝันก่อนมันดรีมก่อน
ต้องเราต้องฝันเราต้องเราต้องมีความฝันก่อนต่อไปความมั่น
โอ้
ความมั่นอ่า
เราต้องมีความมั่นถ้าเราไม่มีความมั่นก็คือเราจะไม่มีความกล้าแสดงออก
เออ ถูกต้อง
มีความเป็นตัวเอง
เออ
เออ
แล้วก็เรียนรู้ที่จะละที่เราต้องเรียนรู้ว่าเราชอบอะไรก่อน
อ่า
เออ
แล้วก็เรียนรู้เรียนรู้มัน
อ่าฮะ
แล้วก็ทำมันให้ได้
อ่าฝึก
โอ้
ใช่
นะนี่ก็เหมาะสมที่หนึ่งนะอ่ะหนูแล้วฝากอยากเพื่อนๆถ้าเกิดอยากประกวดแบบหนูบ้างต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เก่ง
ก็อย่างที่พี่ยาดาพูดไปเลยค่ะก็ต้องมีความมั่นใจ
อ่า
มีแบบการเตรียมตัวอย่างนี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอ่ะน้องคนนี้อาจจะไปต่อในเวทีนางสาวไทยนะดูทรงละ
อืม
<laughs> ไม่น่ารอดเวทีนั้นเออไม่น่า
อ่ะอันอันนี้มิสแกนอันนั้น
อันนี้พี่แกอันนี้นางสาวไทยอ่าโอเคอ่ะคนต่อไปคนต่อไปอ่ะมาเอออย่าอย่าแย่งกันอ่ะ
อันนี้ไทยอ่ะก็ตีกันคนละเวที
ก็ต้อง คิดที่อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนั่นแหละแล้วก็ฝึกซ้อมมันฝึกซ้อมทุกวันแล้วมันก็จะได้เองค่ะ
อ่ามี passion เนาะ อ่า อ่าฝึกซ้อมทุกวันเลยอ่ะคนต่อไปละค่ะ
ก็ต้องหาแรงบันดาลใจค่ะ แล้วก็หมั่นซ้อมทุกวัน โพสท่าทุกวันค่ะ
อ่าเตรียมตัวทุกวันเนาะอ่ะ
มีความมั่นใจค่ะ
อ่ามีความมั่นใจเลย และนี่ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดน้องๆคนไหนที่สนใจอยากจะเอาตัวเข้ามาอยู่ตรงนี้แล้ว อย่างบอกว่าน้องๆทุกคนให้คำแนะนำไปแล้วว่าต้องมีความพร้อมในเรื่องของเตรียมความพร้อมในการเข้ามาลงเวทีประกวดเพราะเวทีประกวดทุกคนอยากได้มงหมด แล้วก็พอเราถึงหน้างานจริงทุกคนฝึกฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นมันคือการต่อสู้และ fighting แล้วได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเลย ก็คือเอาตัวเข้ามาเองมาฝึกประสบการณ์จริง มาลองสถานการณ์จริงนั่นเองอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับกับเวที Kids Star Thailand ขอบพระคุณทุกท่านเลยครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอให้อนาคตทุกคนสดใสเลยนะฝากติดตามที่หน้าเพจของเขาด้วยเนาะเป็นหน้าเพจเอ้าเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวขอฝาก ไอ จี เลยไหมขอ TikTok แล้วแต่ละคนดีกว่าอ่ะเริ่มเลยครับ
ขอ TikTok ยาดานะคะ ก็ยาดาจุดสระอาค่ะ หรือว่าพิมพ์ว่ายาดายาดาไปเลยก็ได้ค่ะ ขึ้นมาขึ้นคือเพราะว่า
ยาดาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยยาดาเลยเนาะยอหญิงสระอาเลยอ่ะมาคนต่อไปเลยครับ
ไอ จี ก็จะชื่อว่า underscore pei underscore ntp underscore ค่ะ
อ่าคนต่อไปเลยครับ
TikTok ค่ะ ชื่อ Alice ค่ะ A L I C E ค่ะ
เฟซค่ะ เฟซชื่อแตงโมแตงกวาค่ะ
อ่าแตงโมแตงกวาเออชื่อแปลกประจำ
เฟ ซค่ะ พิมพ์ชนกซับอินค่ะ
นี่นี่แหละนี่แหละอ่ะฝากน้องๆไว้ในหัวใจอ้อมกอดของเออชาวแฟนคลับของกัดมันบันเทิงนะจ๊ะพักสักครู่เดียวเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับกัดมันบันเทิง